ชีวิตเมียฝรั่งถึงเวลาที่ต้องปกป้องตัวเองเชื่อผัว นะ อยู่ไม่ไหวแล้วพี่น้องดีได้ ให้ มาตลอดทั้งชีวิตช่วยเหลือทั้งครอบครัววันหนึ่งผิดใจประจานพี่สาวนะคะอย่างรุนแรงเนาะยายจ๋าเอ้ยวันนี้หนูไม่ไหวจริงๆและผัวฝรั่งเกษียณที่เขามาอยู่เมืองไทยมาอยู่ด้วยหนูมีลูกคนหนึ่งนะมีลูกคนหนึ่ง ตอนเนี้ยลูกก็กำลังเรียนเนาะ12 ปีเท่ากับลูกยายจ๋าเลยนะคะกำลังจะขึ้นม.1 ชีวิตก็ได้กับแกมาก็โอ้11 ปี มีพี่น้องกันก็ดูแลนะตอนเนี้ยแม่หมดไปละ แม่น่ะจากไปเร็วนะบุญวาสนาเพิ่นบ่ได้อยู่นาน เราเติบโตมากับแม่พ่อเลิกลากันตั้งแต่แรกเอาตรงๆก็ไม่เห็นหน้าพ่อก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรนะความรู้สึกเฉยๆเพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตเราก็ผูกพันแม่แล้วพี่น้องที่เติบโตมาด้วยกันนะคะถือว่าเราได้ผัวฝรั่งสามี แต่งงานอยู่เมืองไทยนะเมืองนอกไม่เคยมาได้เคยมาเที่ยวกับเขาเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยมาอยู่นะคะและทีนี้มาวันเนี้ย เกิดเรื่องกับเราน้องคนที่สองนะคะด่าประจาน ว่า มึงเห็นแก่ตัวเวลาพี่น้องมีปัญหาไม่คิดช่วยสบายเอาแต่ตัวนะชีวิตสู้ขนาดได้ผัวฝรั่งหนูก็ทำงานขายของหานู่นนี่นั่นพิเศษจนฝรั่งบอกว่าชีวิตเธอไม่จำเป็นต้องดิ้นรนเพราะฉันเลี้ยงเธอได้เธอกับลูกฉันเลี้ยงเธอได้แล้วเขาก็วางแนทแนทแนทแบบนี้ให้นะคะเขาเท่าจริงเขามีลูกอยู่เมืองนอกในส่วนณเมืองไทยเขาทำให้ทุกอย่างและวันนี้เขาออกปากเลยว่าไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะเงินเดือนฉันแค่นี้ ฉันหวังมีชีวิตที่สบายและเผื่อไว้ถ้าฉันตุยไปยังเหลือให้กับเธอและก็ลูกของเธอแต่เธอคิดว่าจะไปอุ้มคนนั้นคนนี้ในสภาพที่สายตาฉันเห็นพี่น้องเธอเห็นแก่ตัวกันทุกคน นะไอในที่เห็นเนี่ย ในความรู้สึกปัญหาไม่เคยรับผิดชอบตั้งแต่แม่ตุยไปแล้วโอเคนะคะก็นึกว่าจะผ่านพ้นไปบ้านที่แม่สร้าง ฝ่ายเราไม่เอาเพราะว่าย้ายมาซื้อบ้านทางหัวหินนะคะก็จะเป็นบ้านวิลล่าเนาะ ไม่ได้โตมากอยู่กันสามแม่ลูกลูกสาวก็เรียนอยู่ทางหัวหินยายจ๋าเอ้ยนะคะแล้วทีเนี้ยปัญหาตรงนี้ก็มาคุยกับสามีว่ายังไงอะไรเพราะว่ามีเกิดปัญหาอีกแล้ว ชีวิตฉันไม่ได้มานั่งแก้ไขปัญหาครอบครัวของยูนะ ให้คิดดูให้ดี มีแต่ปัญหาสร้างแต่ปัญหาพอผิดใจด่าเธอเห็นเธอทะเลาะกับพี่กับน้องเนี่ยกี่ครั้ง เธอควรปล่อยวางได้แล้วพี่น้องไม่ใช่พ่อใช่แม่นะอันนี้คือคำพูดของฝรั่ง มันจริงมันจริงอย่างที่เขาว่าเราก็เลยเอา ในรอบนี้ตัดใจว่าถ้าเขาไม่เอาเราก็ถือว่าโอเคจริงๆแล้วชีวิตมันก็ไม่ได้ผูกพันอะไรกันมากมายถ้าเราไม่ไปหยิบยื่นให้เขานะทุกคนการไปเยี่ยมไปเยียนหรือกลับไปบ้านจังหวัดต่างจังหวัด หาพี่หาน้องเนี่ยหอบข้าวหอบของตื่มเบียร์นู่นนี่นั่นของกินไปพอไปแล้วไปเจอปัญหาคนนั้นถามขอยืมเงินคนนี้ถามขอยืมเงินให้คิดเพียงแค่ว่าชีวิตได้เมียได้ผัวฝรั่งนะเราไม่มีให้ก็โกรธกระทบกระทั่งระยะหลังมานี่ก็คือ3 ปีมานี่ก็คือไม่กลับบ้านเลยนะฮะแล้วฝรั่งก็บอกว่า เธอไม่กลับบ้านไปฉันสบายใจเพราะเธอกลับบ้านไปน่ะเงินเท่าไหร่ก็ไม่เหลือตัวเองขี้เหนียวกับตัวเองยอมทำงานงอกๆแต่สุดท้ายเราไปหมดกับพี่กับน้องกับลูกกับหลาน นะฮะ ก็พยายามที่ประคอง ฉันรักเขาประมาณนั้นแต่ณขณะนี้ฝรั่งฟาดแบบนี้จะเอายังไงยายจ๋า ถ้าเขาทิ้งหนูไปหนูก็ลำบากนะแล้วลูกหนูก็กำลังเรียนนะคะในความรู้สึกก็ต้องถอยหลังมารักตัวเองไม่ผิดนะคะถึงเวลารักตัวเองได้แล้วถึงเวลาปกป้องตัวเองได้แล้วพี่น้อง ญาติพี่น้อง ให้ย้อนคิดว่าเราได้รับอะไรจากเขาบ้าง ได้เป็นดีนะพอไม่ได้ขึ้นมาประจานด่าให้เขาด่าไปให้เขาแช่งไปแล้วแต่ชาวบ้านจะฟังไม่จำเป็นต้องไปวิ่งแก้ไขไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งแก้ตัวแล้วแต่ใครจะคิดเพราะชีวิตเราไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนั้นในเมื่อเราออกมาแล้วอยู่หัวหินแล้วก็อยู่กับลูกกับผัวไปเลย จริงๆเหนื่อยใจทุกข์ใจการทำความดีบางทีนะฮะถึงเวลามันก็ต้องหยุดเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยตัวเองเพราะเขาไม่เห็นค่ามันล้ำหน้าแล้วมันเกินค่ากับการนับถือเราและ ในหัวใจนะคะจริงๆลองพินิจพิจารณาดู ทุกๆวันนี้ก็อยู่กับลูกกับผัว นะไปหาเขาแป๊บๆไปทีไรมีความทุกข์ได้รับสายเมื่อไหร่มีแต่เรื่องเงิน พอผิดใจแถมโพสต์ประจานด่านะคะแถม เนาะวิพากษ์วิจารณ์กลับไปบ้านพี่น้องถามชาวบ้านถามอ้าวน้องมึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมไม่ช่วยมันล่ะ มันเป็นคำถามที่เราจะต้องไปวิ่งตอบไหม ไม่จำเป็นไม่สนไม่แคร์แล้วแต่ใครจะคิดชีวิต เราลำบากเราทุกข์เราอยู่ไกลสายตาเขาไม่เห็นเขาว่าแต่เราสบายนะ เขาว่าแต่เราสบายได้ผัวฝรั่ง แต่เงินที่หมดหมดหมดไปกับพี่กับน้องนะปีหนึ่งปีหนึ่งไม่ใช่น้อยอ่ะแล้วมันกี่ปีลากมาให้คิดพินิจพิจารณาเอาวันนี้ใครจะโกรธใครจะเกลียดเรายังมีผัวยืนอยู่ถือว่าโอเคหนู นะ น้องอายุ38ย่าง39นะฮะจริงๆคิดถูกแล้ว ถอยหลังมาอยู่กับลูกกับผัว ถ้าฝรั่งคนนี้เหลืออดนะ ไม่ไหวแล้วเขาหันหลังกลับหรือเขาโดดไปหาใหม่เนี่ยเพราะเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเรานั่นแหละจะแย่ถ้าไม่มีเขาถ้าจะมาบอกว่าอ๋อมึงเลือกผัวเหรอ ไม่เลือกพี่เลือกน้องบอกเลยนะ เราอะเลือกผัวอยู่ละยายจ๋าก็คนนึงแหละยายจ๋าเคยประกาศพี่น้องกับทุกคนเลยว่าเมื่อก่อนนะสมัยใหม่ๆถ้าใครทำตัวไม่ดีหรือว่าแสดงนิสัยไม่ดีให้ผัวฉันเห็นเนี่ยฉันเลือกผัวฉันนะเพราะชีวิตฉันได้ก้าวมาอยู่ตรงนี้ได้มาทำงานหาเงินได้ช่วยเหลือพวกเธอได้ก็เพราะเขาไม่เคยทำผิดอะไรกับเราถ้าเธอทำตัวไม่ดีถ้าเขาไม่เอาฉันก็ไม่เอานี่คือการขู่มาตั้งแต่เริ่มต้นนะวันนี้หลายคนอาจจะไม่ได้พูดตั้งแต่แรก นะ แต่เราก็ไม่สายที่จะทำเพื่อตัวเองเพื่อปกป้องตัวเองนะเพื่อรักตัวเองและเซฟตัวเองด้วยแล้ว ทั้งชีวิต เราไม่เคยได้รับอะไรจากพวกเขา เราก็ต้องพินิจพิจารณาว่าณวันนี้เราไม่มีให้เขาแล้วเขาผิดใจนะ อ่ะตัดไปเลยหรือให้เขาตัดเราไปเลยนะจริงๆแล้วนับจากวันนี้เราจะมีความสุข เพราะทุกๆวันน่ะชีวิตเราเนี่ยนะถ้าไม่คิดถึงครอบครัวเนี่ยมันไม่ได้มีความทุกข์เลยมีผัวดูแลเงินทองเขาก็แบ่งให้เราทำงานเราก็ได้เงินเพิ่มเติมแล้วก็ลูกเราก็ได้เรียนดีอยู่ตรงนั้นให้คิดถึงข้อตรงนี้แล้วเรื่องความทุกข์ ที่เราจะต้องมาจดจ่อแล้วต้องมาห่วงแล้วต้องมาแบกรับภาระตามล้างตามเช็ดแล้วหาความดีไม่ได้ ก็คือปัญหาของพี่น้องครอบครัวที่ทำให้เมียฝรั่งทุกข์ใจจนให้ฝรั่งออกปากได้ขนาดเนี้ยเราก็ต้องหยุดนะสาวจริงๆ เขาพูดถูกเงินเกษียณฉันก็ไม่ได้เยอะฉันหวังให้เธอสบายกับลูกแต่นี่เธอจะมา เอาแรงตัวเองทำงานไม่มีเวลาดูแลผัว นะแถมมา หน้างิ้วหน้างอเนาะ ไม่มีความสุขพอได้เงินจากผัวก็เลี้ยวไปหาพี่หาน้องในสิ่งที่ทำผ่านมาเซาซะเลิกซะหยุดซะตัดกรรมซะนะตัดด้วยตัวเองแล้วชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นจดจ่อหัวใจเอาเวลาอยู่ณขณะกับลูกกับผัว เก็บเซฟไว้ปกป้องตัวเองแล้วยิ่งเราทำงานมากๆนะอยู่เมืองไทยผัวเฒ่าเกิดมีเวลามาล้องมาแล้งเดินไปทั่ว เกิดใจแตกขึ้นมา เราจะแย่เอานะสาวเอ้ยแท้ๆสมัยเนี้ย นะ ฝรั่งเนี่ยพูดเขาบอกเลยผัวเนี่ยพูดเสมอว่าหนูเนี่ยทำงานบางทีก็ออกไปส่งของบ้างนู่นนี่นั่นพิเศษก็คือตลอนน่ะเขาก็ถือว่าโอเคสนับสนุนนะคะแต่เขาก็พูดเสมอว่าเธอทำงานเกินไปนะเหนื่อยมากไปเลยนะเธอจะดิ้นรนเพื่อกับคนอื่นไปนานขนาดไหนเธอกับลูกฉันก็เลี้ยงดูอยู่ได้อยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอตัวป่วน นะฮะ เนาะพินิจพิจารณาเอา โอ้ยพี่น้องแบบนี้นะ มีให้เราเหนื่อยก็ปล่อยวางซะบ้างทุกคน จริงๆนะ ไอ้บอกว่าล้มแล้วไม่ให้ข้าม นะ แต่ซ้ำทำซ้ำซากแล้วไม่รักษาผู้ที่เคยช่วยเหลือผู้ที่เคยให้ ผู้ที่เคยได้รับนะ รักษาน้ำใจไม่มีได้เป็นดีพอไม่ได้แล้วโอ้ด่าซ้ำประจานซ้ำแบบเนี้ยโอ้โหไม่ต้องให้เจออีกเลย หมดเวรหมดกรรมซึ่งกันตัดเลยนะ เราไม่ได้ตัดพี่ตัดน้องแต่ตัดการช่วยเหลือเรามาดูกันในวันข้างหน้านะคะ ชีวิตอ่ะ เราไม่มีเขาเราไม่ลำบาก นะ แต่เขาอ่ะ เคยพึ่งเรามาแล้วหวังจะพึ่งตลอดทั้งชีวิตให้เราลำบาก ก็ไม่ไหวนะทุกคนเฮ้ยว่าอะไรก็ไป <laughs> เห็นแล้วก็โอ้ยโพสต์ส่งมาเนี่ย พี่น้องเอ้ย นะสาวหยุดรถนะรักตัวเองได้แล้วทำเพื่อตัวเองได้แล้วเพราะหลังพูดถูกทุกข้อ